สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันครับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยคือเก่าครับ กับวิถีคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะมาพบพ้อกัน มื้อนี้นะครับก็เอาออกมาลามนะครับ ทุ่งนาหลังจากที่เกี่ยวข้าว ออกไปแล้วนะครับแบบที่นี่ก็ได้เวลา เอาควายมาลามเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าก็เล็ม พี่น้องเล็มแสบๆตุลาน้อยนะครับ ออก เลาะเป็นมื้อแรกครับ หลังจากได้อายุได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับพี่น้องเป็นตาตันตันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับ เบิ่งลักษณะ เจ้าตุลาเนาะเป็นลูกของเบิ้มจูเนียร์นะครับที่เกิดจากแม่ ความสูงประมาณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ นะครับพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบหน่อยๆเนาะพี่น้องฮะมื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันว่า ห้อยเล่มเป็นยังไงพี่น้องนะ หลังจากที่บ่ได้ออกเล็มหญ้าหลายมื้อนะครับ กินเฟืองกินหยังไปแน่นะครับ เพิ่นก็สิหาวๆแน่นะครับได้ออกจาก หม่องเข้าผูกไว้นะครับตุลา นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ฝนรินเบิดมื้อครับพี่น้องมื้อนี้ อำเภอเขาวงนะครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศฝนรินๆนะครับ ตอนค่ำยามแลงแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับพี่น้องหาโมงกว่า หน่อยๆนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกัน กับภาพบรรยากาศของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะหลายหม่องหลายบ่อนก็ เกี่ยวข้าวแล้วข้าวดอข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าดอ ก็ สิสบายแล้วมีหม่องเลี้ยงหม่องล่าม นะครับ ผมก็เอามาล่ามหน้าเพิ่นดอกบ่แม่นหน้าเจ้าของ หน้าเจ้าของยังบ่ทันได้ เกี่ยวนะครับเป็นข้าวใหญ่ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องได้รับชมกันสุขุสุขคน ผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วก็ เห็นภาพบรรยากาศวิถีของคนเลี้ยงควายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันหลายท่านหลายคนก็เห็นภาพแล้วก็สิคิดฮอดภาพบรรยากาศหลายคนหลายท่านก็สิเคยผ่านบรรยากาศแบบนี้มาเนาะพี่น้องเนาะผลท้องนาเขียวๆเขากำลังออกฮวงเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน มาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> ตุลาน้อยหาวได้พี่น้องถือฝนพร้อม ถือฝนพร้อมเลยกา ได้ออก มาเรียน เป็นเทื่อแรกนะครับพี่น้องนี่คือ ตุลาน้อยอายุประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะพี่น้องเอ้า จังได้กะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ นำในเด้อพี่น้องเด้อผลไปวน เขาแหละไปดูด ผลไปดูไข่หำเขา <laughs> ตุลาเอาเอาจังได้กับฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ผม พายุเขยภูไทครับกับ วิถีคนเลี้ยงควายไว้ในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงกะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม